กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาและหลวงปู่ทวดครั้งที่ เจ็ดสิบ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายประสิทธิ์ ทรัพย์แสงสีขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพระ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจารูเปคิริสิขลตเตจันตลิเควิมาเนติเประเทสคาเมตารุวนาคหาเนเคหวตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชาลถาลวิสเมยขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมมทันตาธรรมสวนกาโลอายัมมทันตาธรรมสวนกาโลอายัมมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาติกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตถายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอะทะโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคถาปัสยมติ อัตถโขตาเทวตาเสยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสัมมินเจยะเอวเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอาปราชิตสังคันติ อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันหิตาติ อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิ เอ เสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยตาภุมาตสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสานินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธสัสสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามนุสานัตสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจัสพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากปิลวัตวะอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทาวานาอภิกามุหิกูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายคานานัตตวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวัณณวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายคานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนางสาตาสหัสสังยาคานังปยิลุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจาติสังราชาทาตาละโทปัสสติคันธปานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสติกุมมันทานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทนามามหาปลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโกปัสสตินาคานังอาธิปติมหาราชยสสิโสปุตตาปิตสาภโวอินทนามามหาพละอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจาทิสังราชากุเบโรตปัสสติยาคานังอาธิปติมหาราชยสสิโสปุตตาปิตสาภโวอินทนามามหาพละอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทาตาละโตทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเบโรอุตลังสีสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุ สมันตาจตุโลทิสาตันทัลลมานาอสังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากูเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจากกินนุคันทุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสีโคเจวาติมภารุสุริยวาจาสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธปาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังอาถาคุณวสานาคาเวสาลาสหตชกากัมภาลสตระอาคูปายาคาสหยติพิยามุนาตตารธาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสหรันติทิพาติชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายสเตวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเกมามกสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวาหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทสะ ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิติมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะปริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาปลิงเสนังลาหุพัทมุปะขมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตถาทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนมทามานาหาภิกามุภิกขุนังสมิติงมนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมากูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมากูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโตทัสเสเตตถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนมทมานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาลามัคคิสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุบานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยารุจิลาอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตตถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนมทมานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิตาปสุสิกาอาคูอาคูมโนปสุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตตถากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนมทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจยาสสิโนทะ มิสกาจะยะสสิโนทะนยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวัสติทัสเสเตตถากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนมัทมานาภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยาสสิโนสัมพิตกาลามาเสธาโจตินามาจะอัสวานิมมานราติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตตถากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนมัทมานาภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมัคคีลังโอคาตินมนาสวังทะเกโมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมมาประมัตโตจปุตตาอิติมโตสหสันทังกุมารโรติโสจะโสปะคสมิติงวนังสหัสสะพมมโลกานังมหาปมมา มหาปมมาปิติตติอุปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยาสสีโสทาเสธาอิสราอากูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามหมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกนหัสสมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะราเคนะปันธมัตุโมสมันตาปริวาเรธะมาโวมุเตโกจินังอิติตถมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตลมาหจจะสารังกตวนาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังขุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักกุมาตโตอามาตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมาปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตจะสารตนะตะยะระตะนะตะยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพัมพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพัมพมะชัยยะประสิทธิววันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสายนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุละคันธงชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุรงสุการะผู้ชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวะเค ชยชยวรุณยักเขชยชยรักเสสุระภุชเตชา ชยชยพรัมหเมนทคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปตวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรัมหมาสุรักโขชยชยนาโกวิลุลหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรธาตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพัมหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสะพัมหมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลงอปราชิตปังลังเกสิ สีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุขุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระพมจาริสุปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขีนาปทักขีนานิกัตตวานะลพันตเตปทักขีเนเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสเพปูเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณฑิกาสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติววิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขูภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวะคเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารินะเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเถวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินังสมิจฉันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคถายาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเปกเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทลาจมาจานวกาจพิกโวสาลามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสลาสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทะจาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุกสกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัตตราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมภาวุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายสัตตานังสมิทังเมตุ สมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังราคันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภทังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติทิติยาทานังตทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์ รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ